อยู่ประมาณ สามใบ สอง ดันน้ำสองชาบูสามนะฮะ มีใครลงชาบูไหม ได้เวลสักรอบปะ เออ <coughs> หาเพื่อนลงชาบู ห้า สี่คน ดันน้ำก็ได้ จริงๆอยากไปดันน้ำมากกว่านะฮะ ชาบูก็ได้ดันน้ำก็ได้นะฮะ ชาบูก็ได้ดันน้ำก็ได้นะฮะ จริงๆแล้วอ่ะมันก็ ชาบูว่างสี่คนนะฮะอันนี้คือเล่นขำๆนะฮะ ก็บรรยากาศสิบสองหางตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่ามันก็โอเคเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นในตอนนี้ สังคมเกมยังคงโอเคอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ สิ่งที่ไม่โอเคคือไอ้เฟรม กูบอกเลยคือไอ้เฟรม นะฮะ เด็กข้างๆนะฮะใบสันผมนี่คือเด็กข้างไข่นะฮะ ใบสันชื่อ เคนายนะคือเด็กข้างไข่ผมเองนะเด็กปั้นผมเอง ปั้นมาตั้งแต่เด็กฮะ เพิ่งมาเก่งช่วงมะม่วงโตนะฮะจริงๆโดนตบมาเยอะ ไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อเจอได้นี่ <laughs> โถเอ้ยของไม่มีไง อ่ะไหนอ่ะไหนไหนไหนลองทีนี้ไหนลองทีนี้ สำหรับการ พี วี พี มามาหนึ่งแปด จริงๆหาลงชาบูสักรอบก็ได้นะ
สำหรับเจ้าเยอะเลย
หรือดันน้ำก็ได้ชาบูก็ได้ดันน้ำก็ได้จัดมาจัดมา ชาบูหรือดันน้ำก็ได้จัดมาหน่อยนะฮะ แก้เหงาแก้เหงา มาเวลร้อยอ่ะมาเด้ ขี่ละขี่ละ อืม ของไม่มีนะเอาจังไอสัตว์ แค่มึงใส่คิมสันกูก็แพ้แล้วจริงๆ กูบอกตรง คิมสันปุ๊บ กระแทกกูหนึ่งทีสัตว์ อิมไอ้นี่เขาเรียกว่าอิมมูอีกอิมมูขึ้น เอส พี เด้งเรื่อยๆกูก็แพ้มึงแล้วเฟรม ถ้ามึงใจมึงนี่ดีกว่าเดี๋ยวกูเติมจิวดีกว่ากูเติมจิวแล้วมึงก็ไปรีขวานให้กูมา ให้กูใช้มา มึงเอาขวานกากๆนี่ไปใช้ นานๆมาลองทีฮะ อะไรเห็นปะ โถยหมูเอ้ย โถยหมูเอ้ย อย่าให้พี่โมโหตายได้ตายได้ อันน่า อันน่ามันจะเด้งเหรอจะกลายร่างเหรอ จะกลายร่างเหรอ อันน่า ไอสัตว์เอ้ย แล้วเลือดกูจะตายไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเปิดโล่นะเว้ย อย่าเปิดโล่นะเว้ย เอาละไอสัตว์มันเปิดโล่ละ อะไรของมันวะ อะไรหนู อันน่า ไกลถึงนรกแล้วล่ะจริงๆนรกจะมาล่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยไอ้เฮียเสียกระทืบ เสียกระทืบ สัตว์เสียกระทืบไปดิ เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยอะไรอะไรไอ้เฟรมอะไร โอ้โหนึกว่าจะแน่ เด็กข้างไข่กูนี่ ไอ้เฟรม นึกว่าจะแน่ เล่นให้เด็กมันดูทางบ้านน่ะเล่นให้เด็กมันดูนะฮะ ขำๆพอตำนานนี่คือตำนานไอ้หนู ตำนานจะอยู่ในใจตลอดกาลถึงแม้ของจะกากก็สามารถชนะหนูได้ นี่ <laughs> แขนแขนนี่แอคนิดนึงแอคนิดนึง แอคนิดนึงไอ้หนู แอคนิดนึงโอ้โห เก่งเลยฮะ งานนี้ใครดูรายการสดนี่บอกเลยว่า อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยขนาดมีคิมสันยังนะพี่ออฟไม่ได้เลยเนี่ย ขนาดพี่ออฟใช้ขวานกากๆราคาแปดร้อยเซนนีนะฮะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตตัดช็อตคลิปสั้นไปลงในวิดีโอนิดนึงนะฮะ <laughs> ไหนเนี่ยเจอแมวด้วยมา เจอแมวด้วยมา แพนด้าก็โอเคนะแมวก็โอเค <coughs> แมวไปไหนวะ สองแปดด้วยมา มาสองแปดด้วยสักรอบสักรอบก่อนที่จะหาลง dungeon อะไรสนุกสนุกกันนะฮะ
ไปที่อื่นดูสิ
นี่ เด็กข้างไข่เห้าฮะ เด็กข้างไข่อยากเจอ Aoff direnma จัดให้นะฮะ จริงๆเด็กข้างไข่อยากเจอ Aoff direnma ฮะจัดให้แล้ว สะเทือนขวัญนะ สะเทือนขวัญ ชุดโนวิดแลบยัดแอคด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะกูว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะ เล็บยัดแอคด้วยนะ มาหลอกกูชุดธรรมดา
แมวนำโชค
ประมาทไง อันน่า อันน่า ใส่ทีได้โอ้ย เล่นแมวให้เด็กมันดูหน่อย
หลบเสียแล้ว
อันน่ะ โดดโดด โดด โดด อันน่ะ เดี๋ยวเจอกันนี่หนู
นั้นชีวิต
เจอกัน อย่าหนีพี่ก็แล้วกันเฮ้ยกระแทกไปทีกระแทกไปที กระแทกไปทีลูกเต๋าวะหน่อย อันน่ะ มาเด้โหหลบสัตว์มาเด้ อันอันน่ะ อันน่ะ กระโดดหลบฮะกระโดดหลบฮะลูกเต๋าหน่อยลูกเต๋าหน่อยวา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 ยสาดไปทีนี้ วาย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  เอ้ยกระโดดหลบไปที <laughs> อะไรจะน้องหนู เฮ้ยกระโดดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยหิวเลือด น้องฆ่าพี่ไม่ตายหรอกขนาดพี่ไม่มีของนะเนี่ย มา ถึงเวลาใช้ของบ้างละ ไปไหนหมดว่าของเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโดนเว้ย โดนเว้ยโดนเว้ยโดนเว้ย ไอสัตว์เอ้ย ไปไหนหมดวะ เอฟ พี เอ็ม พี นะเฮ้ยเฟลอีก เฮ้ย อันน่ะ เอ็ม พี มา เอ็ม พี มา เอ็ม พี มาก่อน เอ็ม พี มาก่อน ดึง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 จะตายแล้วเหรอ อุ้ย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 โดดโดดโดดใจเย็น ใจเย็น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 ไอ อันน่ะ คาสิโน โดดไปไหนวะเนี่ย คาสิโนไอ้สัตว์เอ้ย เชี่ยเอ้ย สัตว์หมดสักทีดิ ห้าทีห้าทีโอ้โหหลบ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  มันหลบได้ทุกดอกเลย <laughs> อันน่ะเข้ามาไอ้หนูเข้ามา ของไม่มีแมวมันกระโปกแล้วนะโอ้ย ยังไม่ตายโอ้โหตายละ ของไม่มีไง ถ้าของมีนี่ใบสั่นจะไม่พูดอย่างนี้กับแมวเลยจริงแมว เหมียวไปเลยฮะอันนี้ เออ หลังจากที่สะเทือนขวัญไปนิดนึงนะฮะ สะเทือนขวัญไปนิดนึงอ่าเอาเอาใบสันมาแก้ทางหน่อยฮะ ใบสันมาแก้ทางสองทับแปดมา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  ได้แก้รอบนึงฮะ
ลองกันที่แคมป์อื่นเหรอ งานที่ท้าทายรอเจ้าอยู่นะ
ด่านกว้างดีด่านกว้างดีให้ทำจังหวะหน่อย ให้ทำจังหวะหน่อย เด็กข้างไข่ นี่ถ้าของมีนี่ จังหวะเดียวนะฮะ
ปล่อยงานของฉันให้ฉันเอง
ของมีนี่จังหวะเดียวสะดุดเอ็นปุ๊บตายเลยนะฮะโป๊ะป้าปีไปเลย สรุปแล้วกูไม่ได้เลเวลนะฮะ มึงพากูมา พี วี พี นะฮะพามา พี วี พี ไง แค่นี้ก็เหลือแดกแล้วจริงๆสำหรับเฟรมอะฮะไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกชุดอะ กระทืบขู่ขวัญไปก่อน <laughs> กระทืบขู่ขวัญ <laughs> อะไรปั่นไปก่อน อะไรจ้าน้องหนู น็อกเคโอ อันน่า ปั่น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  มาเด้ ตายนะ ตายนะจ๊ะ ตายนะจ๊ะไอ้หนูเล่นอย่างเงี้ย เล่นแบบเนี้ยตายนะ อันน่า สเต็ปมาสเต็ปมาไอ้หนูสเต็ปมาสเต็ปมา อันน่า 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 อันน่าโอ้ยจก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 มีจกนะฮะมีจกมีจก วอคลาย อะไรของมันวะ เฮ้ยเลือดเต็มเว้ยเลือดเต็มเว้ย เฮ้ย ฮันน่า กายร่าง ไปไหนของเขาวะน่ะ เอ้ย เฮ้ย ไอ้ โอ้โหไอ้เชี่ยไอสัตว์เอ้ย กูไม่มีตัดโล่อีเวน กูไม่มีตัดโล่ โอ้ยสวิงมา อือหือ ตัดโล่ไม่มี อันน่า เอออีกทีป่ะ ไม่ตายเอ้ยชีวิต ไม่มีตัดโล่ซะด้วยนะเออทุบอีกทีนึง ฮะ มาใหม่มา มาใหม่มาใหม่ โอ้โหเลือดสองพันสี่ ตายละจังหวะแม่งเปิดโล่พอดี คือถ้ามีขวานตัดโล่นะก็บอกเลยว่าก็หวานหมูเหมือนกัน หอนมาเนี่ย โถ่เอ้ย
ล้มซะแล้ว
โถ่เอ้ย
ล้มไปซะ วาสัน
กระทิงทักกินทิงทัก ทุบไปทีนึง ตายอะไรจริงๆไม่ไหวว่ะ ตอนนี้จังหวะมันพลาดไง
โอ้ชาโอ้ชาโอ้ชา
อ่าหอนก็ไม่ตาย หอนยัง หอนเนี่ยหอนเนี่ยหอนเนี่ยเบอร์เบอร์ หอนเนี่ย อืม เลือดไม่ลดนะฮะ เลือดไม่ลดทุบ อือหือ วาย เขาไม่มี ตายแล้วกู เออเออ พอละ พอเป็นกระใส พอเป็นกระใสพอ ระวังระแวกระวัง คนเยอะนะฮะเอาเฮ้ยเปลี่ยนตัวละครผิด คนเยอะนะฮะแต่ก็ ยังยังไม่ คนเยอะแต่ก็ยังไม่นี่นะยังไม่มีคนเวลนะฮะ เขามาทำอะไรกันวะ <coughs> อยู่ห้านาทีถ้าไม่มีคนลงก็จะไปละ นะฮะเสียเวลา นะฮะ <coughs> ชาบูว่างสี่คน ไอ้เฮียรับโบน สองจุดห้า ยังมาสมัยไหนวะเนี่ย ยังยับรับโบนอยู่วะ คือเกมเนี่ยเฉลี่ยผู้เล่นออกไปพี่น้องเกมใหม่ๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะ ก็จะมีกลุ่มคนพวกนี้นะฮะเยอะมากนะฮะ อืม เกมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสังคมนะฮะสำหรับเกม เกมไทยแล้วกันถือว่าเป็นเกมรักของผมเลยนะฮะสิบสองหางออนไลน์นะ เกมรักเกมรัก ของไม่มีไงเฟรมเลยได้ก็หือรือได้ดีนะ คือถ้ามีรองเท้าวิ่งนะผมบอกเลยถ้ามีรองเท้าวิ่ง ขวานฟอสหรืออะไรก็ได้ที่ยัดแอคนะฮะ รับรองมันกิ้งนะฮะเฟรมมันกิ้งแน่นอน แต่คนแพ้ไม่มีสิทธิ์แก้ตัวนะผมบอกไว้ก่อน คนแพ้ไม่มีสิทธิ์แก้ตัว <laughs> รับ ถุงซันต้าหมวกศิลปิน ตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ เลเวลไปถึงร้อยสิบแล้วตอนนี้สถานการณ์อัปเดตนะฮะไปถึงร้อยสิบแล้ว
มองข้าบ้างนะ
อืม โอ้โหเลเวลร้อยสิบมันหมดแล้วดิ กำ เวลร้อยสิบมันหมดแล้วนั่นคือเวลตันละ มี คิมสันขายไหม น่าสงสารจริงๆชีวิต ชีวิตผมนี่น่าสงสารมากไบสัน ไม่มีเลยครับ ของมันไปไหนกันหมดวะ ของในตลาดมันไปไหนกันหมดวะ ปวาน โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวนะฮะ อะไรนะ ก๋วยจั๊บดีไหมมีข้าวมีอะไรกินมั้ย ไม่เอาไก่ย่างห้าดาวแล้วเอาเป็นก๋วยจั๊บด้วยกันเบาๆ โอเคโอเค กับเกมภาพบรรยากาศดีๆนะฮะ
เฮ้ย
ไม่มีของ ขายดันน้ำโหลละเจ็ดสิบห้าบาทคูณไปละสามสิบห้า นะฮะสภาพตอนนี้นะฮะ
สู้เขานะ
อ้าวไอ้เฟรมหายไปไหนวะเนี่ย ไปแล้วไอ้เฟรม เออชีวิต กูเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยดันก็ไม่ได้ลง ดันก็ไม่ได้ลงอ้าวใครขายแหวนอะไรวะเนี่ย ลักสิบสองเจ็ดหมื่น น่าจะเป็นแมวนะที่ใช้ได้ ของแมวแกลมนะฮะ พูดคืนนี้หน่อย เลเวลร้อยสิบ ชื่อคุ้นคุ้น มันก็มีอยู่คนเดียวป่ะ DirenmaTV น่ะไม่มีใครแล้วล่ะ ปาวานคนเล่นกันเยอะจังวะ อืม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปเกมอื่นแล้วกันนะฮะ ไม่น่าจะมีใครเล่นกับผมละ ช่วงนี้เกมมันค่อนข้างจะบางเบานะฮะ ไอคนชวนผมก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะฮะ ดูชุดตัวละครชุดชุดตัวละคร อ่าชุดแพนด้า <coughs> ไอคนชวนแม่งกลต้องติงไปไหนแล้ววะเนี่ย